สองลำ ศรีขรินทร์ทิพย์ขวา การอาชีพวิทยาลัยเกษตรทางด้านซ้ายไปแล้
เอาเลยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพนำสายตาของท่านมาพบกับเรือประเภทนักเรียนในน้ำของเกษตรชลบุรีอุดมบางมะพร้าวที่รักทางสายน้ำขวาทางสายน้ำซ้ายเจอกับศรีกันทิพย์เมืองหลังสวนทางสายน้ำขวาเอาเลยว่าลูกแจ้เจอกับโรงเรียนสามโรงเรียนเอาละใครอยู่หรือใครจะไปแต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้ทางสายน้ำซ้ายทางสายน้ำขวาเอาละว่ากอดคอนายหัวเปิดไปผายทั้งสองลำว่าใครอยู่หรือใครจะไปแต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้เหลือประมาณ300
ว
เมตร300 เมตรนายหัวบอกว่ากอดคอกันเลยทีเดียวสถานการณ์อย่างนี้มันไม่น่าไว้วางใจซะแล้ว
เอาละครับไม่น่าไว้ในใจในเมื่อลูกแกเริ่มจะฉีกหนีลูกแกเมืองหลังสวนเริ่มจะหนีวิทยาลัยการเกษตรโอ้โหพี่ดาวบางมะพร้าวที่รักยังดูดียังดูดีเริ่มจะขอบแล้วเปิดท้ายแล้วเว้ยเปิดท้ายแล้วเมืองหลังสวนเริ่มจะเปิดท้ายบินแล้วเริ่มจะบินแต่สถานการณ์อย่างนี้ยังหนีไม่ออกบอกไม่ถูกใส่กันหนึ่งมือครองยังดูดีลูกแกดำอยู่นิดๆเว้ย
เอาละครับคู่นี้ไปปะชาดากันที่สุราษฎร์ธานีแม่น้ำตาปีมาแล้วมานี่มาเจอกันที่หลังสวนเจอกันที่หลังสวนแม่น้ำหลังสวนดูที่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่กันไปประสบการณ์ของการพายเรือไม่ธรรมดาครับพวกนี้บอกกันตรงไปหลังสวนไปสุราษฎร์เจอช่างหลังมาแล้วช่างเพเจอช่างหลังมาแล้วช่างเพอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาเมืองยังนำอยู่เมืองยังนำอยู่สิคูนำอยู่สิคูนำอยู่แต่รู้สึกว่าเกษตรไม่ยอมครับเกษตรไม่ยอมเพราะไม่ไปสุราษฎร์ก็ผายดีเอาแล้วเว้ยเกษตรมันฮึดแล้วเกษตรมันฮึดแล้วมันบอกว่าสุราษฎร์คนละเรื่องกันที่นี่ว่าที่นี่หลังสวนเอาละครับเกษตรอัดกันไปเกษตรอัดกันไปจะทันไม่ทันในเมื่อตอนนี้เมืองหลังสวนนำประมาณ2 ยกคนนำประมาณ2 ยกคนในหัวข้อในหัวข้อในหัวข้อในหัวโยนพายโยนพายแล้วก็ออกขนออกขนไปแล้วออกขนไปแล้วใครจะดึงก่อนใครจะดึงก่อนใครจะไหนคะแนน น่าจะขวาครับ รอแป๊บเดียวครับเชิญครับ
คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำขวาให้กับเรือศรีครินทิพย์โรงเรียนเมืองหลังสวนครับ
The winner is ศรีครินทิพย์ from เมืองหลังสวน School on the right. Thank you.